านครับผม
ทำไมเขาให้เค้กสองก้อนอ่ะ
เพราะว่าก็สำหรับผมแล้วก็คือไม่ได้ว่าสวีทผิดปกติ
ย้อนไปวันเกิดหน่อยค่ะ
เมื่อคืนเห็นเพิ่งไป
ครับ
ไงบ้าง
ฉลองมานี่
ใช่เพิ่งได้กินข้าวเมื่อวานเพราะว่า
เออ
วันเกิดคือภารคิว
ไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกันครับไม่ชนกันก็เลยยังไม่ได้ทานข้าวด้วยกันครับเพิ่งจะได้ทานข้าวด้วยกันเมื่อวานครับผม
ทำไมเขาให้เค้กสองก้อนอ่ะ
เพราะว่าอ๋อไม่ใช่ ที่ใน story ใช่ไหมเปล่าแค่ว่าเค้กก้อนแรกเป็นของร้านเขาให้มาครับผมอีกก้อนหนึ่งเฟย์แต่ความจริงเฟย์เขาให้สองก้อนจริงๆครับก็คือวันที่20อะครับวันที่เป็นตรงวันนะครับ
อ่า อ๋อ วันอ่า
ไม่ได้เจอกันแต่ว่าเขาก็รู้ว่าไม่ได้เจอกันแต่ว่าเขาก็ยังอยากให้เค้กตรงวันเขาก็ส่งมาให้ที่บ้าน ครับแล้วก็มาเมื่อวานอีกก้อนหนึ่งที่เจอด้วยกัน
เป็นไงคะบรรยากาศสวีทนะ
ก็ดีครับก็สำหรับผมแล้วก็คือไม่ได้ว่าสวีทผิดปกติหรือว่าอะไรครับคือมันก็เหมือนการทานข้าวทั่วไปแต่ก็มีความพิเศษขึ้นมาเช่นแบบก็มีการเป่าเค้กอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาให้ของขวัญอะไรไหมมีของขวัญ
ก็มีให้ของขวัญครับ
อะไรอ่ะ
<laughs> เล็กๆน้อยๆ
อันนี้เราขอหรือว่าน้องแบบรู้ใจเราเลยแบบเลือกซื้อให้อะไรเงี้ย
หรือเซอร์ไพรส์หรือยังไง
เขาก็ซื้อมาให้เราเหมือนเขาก็รู้ครับว่าเราชอบอะไรประมาณนี้แต่ว่า
เครื่องประดับเนี่ยเหรอ
ใช่ครับเขาให้มาสองชิ้นครับผมใช่
อ่าใส่คู่กัน
ไม่คู่ไม่คู่ไม่คู่
อันนี้มันเป็นความหมายอะไรไหมครับเค้กแกงสองชิ้นเลยตรงวันเกิดกับตรงดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือเปล่าไอ้สองชิ้นเพราะว่ามันชิ้นหนึ่งมันเป็นอันที่ผมเคยทำหายแล้วผมเสียดายเขา
รองเท้าซ้ายกับรองเท้าขวา
อ๋อ
ก็เลยไปหาซื้อมาให้ผมครับแล้ว
อ่า
เออ
ก็อีกชิ้นหนึ่งเป็นอันที่เขาอยากให้เองอยู่แล้วครับ
อ๋อ
แต่คือหมายถึงว่า เขาไม่รู้หรอกว่าเราอยากได้หรือไม่อยากได้อะไรเราเฉยๆแต่ว่าเขาก็คงไปหามาแต่ว่าก็คือเอาถูกใจเราอะครับ
เออ
ปลื้มเลยไหม
เห็นแล้วก็ชอบ
ก็ประทับใจเป็นชิ้นที่ประทับใจ
ใช่ใช่
วัน
38 ปีไม่เหงาแล้วเนาะ
ไม่เป็นวันเกิดปีแรกที่มีคนให้เดท
ปีนี้ไม่เหงา
อ๋อเออก็ใช่ก็จริงครับก็เป็นปีแรกที่แบบว่าหลังจากผ่านมาหลายปีก็ มีคนให้ไปกินข้าวด้วย
ปี
เพราะว่าถ้าเกิดไอตอนตรงวันเราไปทานกันที่บ้าน
เออ
เออ
มันพิเศษยังไงบ้างพี่บอย
โมเมนต์มันเป็นยังไง
พอแบบ moment แบบฉลองกับแฟนในวันเกิดอะไรอย่างงี้
คือความจริงต้องบอกอย่างนี้ผมมาเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสมากเรื่องวันเกิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า แบบผมก็จะไม่ได้ค่อยชอบจัดงานวันเกิดชวนเพื่อนไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสำหรับผมแล้วผมก็ ในวันเกิดก็อยากแค่ว่ามีคนที่เราที่รู้ใจเราหรืออะไรก็อย่างเช่นเป็นครอบครัวหรือว่าแฟนเราอย่างเงี้ยก็คืออาจจะเป็นแค่ สองกลุ่มนี้แหละที่แบบเราอยากให้เขาแบบว่า เออ ถ้าแค่ว่าเขาให้ความสำคัญกับวันเกิดเราเราก็ดีใจแล้วครับหลังจากนั้นนอกจากนั้นคือไม่ได้คิดอะไรมากว่าเอ้ยมันจะต้องเป็นอะไรที่ดูเป็น moment พิเศษหนักๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องก็ได้
เห็นว่าช่วงนี้เราก็ติดแฟนหนักมากเหมือนกัน
คติเป็นปกติ <laughs> ก็ ผมกับเฟย์ก็ เหมือนกับว่า ถ้าช่วงไหนที่คือต่างคนต่างทำงานเนาะแล้วงานของเราสองคนน่ะก็ดันแบบ ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะนั้นก็ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่ว่างได้เจอกันเราก็จะนัดเจอกันเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เจอกินข้าวกันบ้างเดี๋ยวก็ไปร้านกินขนมบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แยกย้ายบางคนไปทำงานต่อหรือว่าอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
จำเป็นต้อง